โครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในสรรพสิ่ง Technology Internet of Things Program สำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนในวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เหมือนกับห้องเรียนปกติ เรียนวิชาเพิ่มเติมที่เน้นทางด้านเทคโนโลยี Internet of Things ซึ่งจบหลักสูตรนักเรียนจะสามารถออกแบบเขียนเว็บไซต์เป็นได้ด้วยตัวเอง และสามารถศึกษาเข้าเรียนต่อในโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำได้เหมือนกับโครงการอื่น สามารถเขียนโปรแกรมควบคุมฮาร์ดแวร์ให้ทำงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือทำงานอัตโนมัติได้เช่นระบบสมาร์ทโฮม ระบบสมาร์ทฟาร์มได้อย่างชาญฉลาด สิ่งที่นักเรียนจะได้รับในการเข้าเรียนโครงการนี้คือ การปฐมนิเทศปรับพื้นฐานฝึกปฏิบัติการด้านอินเทอร์เน็ตในสรรพสิ่ง ค่ายพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในสรรพสิ่ง ศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีอินเตอร์ในสรรพสิ่ง ในสถาบันอุดมศึกษา และบริษัทชั้นนำในประเทศไทย เรียนเสริมทักษะทางวิชาการในคาบที่ เก้า ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีในเวทีระดับชาติ และระดับนานาชาติ คุณสมบัติของนักเรียนที่ต้องการสมัครในโครงการมีดังนี้ มีผลการเรียนตั้งแต่ชั้นป .สี่ ถึงป .หก จำนวน ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า มีผลการเรียนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีตั้งแต่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ฝากอนาคตไว้กับเรา เพื่อสร้างฝันแห่งโลกเทคโนโลยีที่เป็นจริง